สนับสนุนโดย เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย คลื่นเพลงลูกทุ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันดับหนึ่งของคนกรุงเทพ
เสพติดศัลยกรรม หนูจะตอบยังไงดีอะศัลยกรรม ถ้าทำอะมีแค่จมูกอย่างเดียว ที่เหลือคือไม่ได้ทำอะไรเลย โบท็อกไหมโบท็อกปกติ คืออะไรที่มันแบบ
ไม่เรียกศัลยกรรมใช่ไหม
เออโบท็อก เรียกเขาเรียกศัลยกรรมไหมอะหนูไม่แน่ใจเลยอะ อืม แต่ว่าหน้าหนูก็คงไม่เปลี่ยนไปมากกว่านี้แล้วค่ะ คือหน้าถ้าไม่อ้วนก็ผอมมีสองอย่าง อืม มันคงไม่ไปไปมากกว่านี้แล้วเพราะว่า หนูว่าเข็มอาจจะแทงไม่เข้าตอนนี้ หน้าแน่นไปหมด <laughs> หน้าเปลี่ยนเพราะเพราะทรงผม คือถ้าสมมติว่าหนูทำแหลมๆอย่างเงี้ย มันก็จะดูแบบ วัยรุ่นขึ้นมาหน่อย แต่ก่อนหน้านี้มันทำเป็นแบบเวท เวทอาจจะแบบ เออ เปียกๆอะไรก็จะดูลุงหน่อย มันแล้วแต่ช่วงเวลาค่ะ บางทีน้ำหนักขึ้นน้ำหนักลงอย่างเงี้ย หรือบางทีเราไปแบบว่า อะไรนะ เมโสอะไรอย่างเงี้ย สลายไขมันอะไรอย่างเงี้ย คนก็ทักว่าหนูหน้าเปลี่ยนแล้วถ้าหนูจะผอมจะอ้วนไม่ได้หรือไงเลย <laughs> ไม่ได้เสพติดก็คือปกติอะค่ะ ปกติหนูว่าทุกคนไม่ต้องถึงว่าอาชีพศิลปินหรอก หนูว่าทุกอาชีพอะตอนเนี้ย โบท็อกแฟตหน้านู่นนี่นั่นให้มันเรียวเล็กอะไรเงี้ย มันก็ทำปกติอะค่ะทำปกติคือดูแลตัวเองปกติ แต่ว่า ไม่สันทัดเรื่องการแบบทรีทเมนต์หน้าใสอะไรเงี้ยขี้เกียจ